สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ ดูตามชาร์ตนะคะ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิด 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ถ้าใครทราบลัคนาก็สามารถดูได้ ถ้าไม่ทราบก็ดูเป็นชาวราศีไปแทนนะคะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงรายครึ่งปีหลังนะคะ ซึ่งจะคุมเนื้อหาก็ตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม 2564 ค่ะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คือภาพรวมของดวงชาวราศีเมษครึ่งปีหลังนะคะ อย่างน้อยเราก็มองเห็นไพ่ตัวตนเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็คือเป็นไพ่สามถ้วย เป็นไพ่เฉลิมฉลอง ความสำเร็จได้นะคะ เราก็จะมามองในเรื่องของ การงานก่อนนะคะ ว่าครึ่งปีหลัง การงานการเงินของชาวราศีเมษจะเป็นยังไงนะคะ ที่มองเห็นเนี่ยนะคะไพ่งานนะก็ขึ้นค่อนข้างบอกว่าเด่นนะคะก็คือไพ่8ไม้เท้าและอยู่ตำแหน่งสรุปซะด้วยนะคะ8ไม้เท้าแปลว่าความเติบโตนะคะการก้าวหน้าในเรื่องของงานนะคะ เป็นไพ่เฉลิมฉลองอยู่ตำแหน่ง center ด้วยก็ต้องบอกว่า เรื่องงานในครึ่งปีหลังของชาวราศีเมษค่อนข้างบอกว่าโดดเด่นเลยนะคะ บางท่านนะคะชาวราศีเมษอาจจะมีเกณฑ์ที่อยากที่จะทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่านะคะ ในตำแหน่งของการงานเราจะมองนะคะว่า เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะเป็นไพ่สี่เหรียญอยู่ตำแหน่งกัมมะการงานและขยายด้วยไพ่งานที่เป็น4ไม้เท้ากับ7ไม้เท้าเพราะฉะนั้น7ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่สื่อถึงความมุ่งมั่นนะคะไพ่สี่เหรียญสื่อถึงการที่จะนำเงิน ที่มีอยู่เนี่ย เอาไปลงทุนธุรกิจขนาดย่อมก็ได้นะคะไพ่สี่ไม้เท้าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในแง่ ทำคนเดียวหรือทำมีหุ้นส่วนก็ได้เหมือนกันซึ่ง ชาวราศีเมษใครก็ตามที่มองในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจนะอาจารย์มองว่าคุณสามารถที่จะ ทำแล้วประสบความสำเร็จ แม้ว่าในใจคุณนะคะไพ่เดอะมูนมันคือความกังวลความวิตกอยู่บ้างว่าเวลาลงทุนไปมันจะกำไรมันจะ success ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะคิดอยู่นะคะเป็นความกังวลแต่กังวลก็ไม่ได้ว่าจะทำให้คุณล้มเลิกความตั้งใจนะ ไพ่พื้นฐานดวงชะตาของคุณก็คือไพ่ สี่เหรียญกับราชาดาบสี่ไม้เท้าเป็นสิ่งที่คุณมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงอยู่แล้วแม้ว่าจะมีความกังวลแต่คุณก็ไม่เคยย่อท้อในสิ่งที่ตัวเอง มีเป้าหมายนะคะไพ่อัศวินดาบก็คือ ความมุ่งมั่นความทะเยอทะยานซึ่งมองว่าทำสำเร็จก็คือไพ่8ไม้เท้าที่อยู่ตำแหน่งสรุปนะคะยังมีไพ่คนช่วยเหลือตำแหน่งผู้อุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจารย์มองว่ามีคนสนับสนุนนะคะชาวราศีเมษเป็นอย่างดีนะคะ ก็คือไพ่ตำแหน่งผู้ใหญ่เป็น6ถ้วยแล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า มีตัวช่วยในแง่มีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือแม้กระทั่งชาวราศีเมษถ้าใครที่มีคู่ครองแล้วมีครอบครัวแล้วก็แปลว่าตำแหน่งคู่คุณก็ช่วยเหลือพร้อมที่จะแบบยืนอยู่เคียงข้างคุณตลอด นะคะปักหลังชาวเมษถึงมองว่าโดดเด่นในเรื่องของงานการลงทุน แต่ถ้าใครไม่ได้คิดในเรื่องของการลงทุน ใครที่ยังทำงานในตำแหน่งมันก็ไม่เสมอไปที่ทุกคนจะลงทุนนะฮะบางคนก็ยังทำงานเป็น พนักงานอยู่นะคะแต่อาจารย์มองว่าครึ่งปีหลังเนี่ย ชาวเมษก็ยังโดดเด่นใครแค่ทำงานพนักงานคุณก็ยังมีโอกาสเติบโตในสายงานของคุณ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนนั่นเองนะคะตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่เราจะมองอาจารย์ ดูดวงประกบในเรื่องของ Celtic Cross กับ โหราศาสตร์นะคะเป็นการวางภพวางตำแหน่งถ้าอาจารย์เปิดสอนอาจารย์ก็จะสอนแบบนี้เหมือนกันนะคะรออีกหน่อยนะคะอาจารย์นานหน่อยเพราะอาจารย์เคลียร์งานไม่สำเร็จอยู่งานอาจารย์ยังเยอะอยู่นะ อาจารย์ก็จะสอนภพสอนภพในการอ่านดวงนะคะก็คือมันจะมีตำแหน่งสุภะคือตำแหน่งผู้ใหญ่แต่ตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ก็เลยมองว่า ชาวราศีเมษมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ support สนับสนุนผลักดันมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนั่นเองนะคะมองว่าดีเด่น ในเรื่องงานค่อนข้างจะเยอะหรือแม้กระทั่งเรื่องเงินนะคะในตำแหน่งการเงินก็คือไพ่6ถ้วยและไพ่เหรียญขึ้นไพ่4เหรียญเห็นไหมคะ4เหรียญอาจจะแปลว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่ ยอมรับนะถ้าอะไรที่ชอบก็ใช้เก่งนะเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว แต่ถ้าถามว่าใช้เก่งแล้วประหยัดไหมก็ในสิ่งที่ ชอบนี่จะใช้แต่ก็ยังรู้จักการเก็บออมค่ะ ในสิ่งที่ตัวเองชอบเป็นชีวิตจิตใจยังไงก็ซื้อแหละนะคะแพงแค่ไหนก็ซื้อ แต่ถ้าโดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นคนที่รู้จักแบบบริหารการเงินที่ค่อนข้างที่จะ แบ่งสรรปันส่วนของการเก็บออมอยู่อาจารย์มองนะคะเพราะนี้แปลว่าหีบเงินคุณอาจจะเอาเงินมาเก็บไว้ในหีบเงินคุณก็ได้นะคะ ก็เลยมองว่าการเงินคุณอ่ะเป็นแม้จะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญอย่าลืมว่า ตำแหน่งการเงินจริงคือ6ถ้วย เพราะฉะนั้น6ถ้วยก็หมายถึงมีอยู่มีกินมีความมั่นคงได้4เหรียญก็ความมั่นคงได้เพราะฉะนั้นการเงินคุณตั้งแต่กรกฎาไปถึงสิ้นปีไม่อับจนแน่นอนสำหรับชาวราศีเมษ เรื่องการเงินก็ยังถือว่าเด่นนะคะมีโอกาสเนี่ย6ไม้เท้า เข้ามาเรื่อยๆ6ไม้เท้ากับเด็กถือไม้เท้าเป็นไพ่ที่อยู่ติดตำแหน่งตัวตน เพราะฉะนั้นโอกาสดีๆเข้ามาทำให้คุณสร้างรายได้ได้เยอะขึ้นหรือใครทำงานก็มีผลงานถึงบอกมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนนั่นเอง รายได้ก็ย่อมดีหรือบางคนมีแผนอยากจะซื้อรถ ปีนี้ด้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงเดือนที่จะได้รถนะคะก็คือ สิงหาซะด้วยนะมีเกณฑ์ได้รถเหมือนกัน สิงหาหรือปลายปีก็อาจจะเป็นเกณฑ์ซื้อบ้านก็ได้ สำหรับชาวราศีเมษอุ๊ยปังจริงนะเนี่ยนะคะเพราะดวงขึ้นมาดีนะคะ แล้วก็ ในตำแหน่ง ความรักบ้างนะคะถ้าใครที่มีคนรักอยู่แล้วอาจารย์มองมั่นคงนะ มีความมั่นคงค่ะอาจจะมีแผนที่อยาก ที่จะอยากมีบุตรก็ได้นะคะใครที่ยังไม่มีบุตรแต่งงานกันมานานแล้วนะคะ อยากมีบุตรมีโอกาสมีบุตรนะคะไพ่เด็กขึ้นมา2ใบด้วยเพราะฉะนั้นก็มองว่า ตั้งครรภ์นะคะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ถ้าใครอยากมีบุตรก็มีบุตรได้สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ก็มองว่าดีนะคะส่วนถ้าบอกว่าความรักทั่วๆไปคนมีคู่ไพ่เฉลิมฉลองไพ่ความสุขต่างคนต่างช่วยเหลือกันแต่ถ้า ใครคบหากันมานานก็มีแผนมั่นหมายแต่งงานเหมือนไพ่ใบนี้อยู่ตำแหน่ง ลาภะด้วยเห็นไหมคะเป็นภาพชายกับหญิงมีความสุขมากนะคะ ส่วนคนโสดนะคะส่วนคนโสดเนี่ย ก็อาจจะมีเกณฑ์คนเข้ามาอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะในตำแหน่ง6ไม้เท้าเป็นคนทางไกล นะคะคนละจังหวัดหรือคนละประเทศเข้ามาไม่ว่าจะเจอเพราะการแนะนำของเพื่อนก็ได้ของญาติพี่น้องก็ได้นะหรือคุณจะคุยทางโซเชียลก็มีโอกาส คือมันจะเข้ามาเองก็ได้นะบางทีมันอยู่ที่โชคชะตาฟ้าลิขิต นะแต่ถ้าใครไม่โชคชะตาฟ้าลิขิตคุณก็ต้องลิขิตเองโดยการไขว่คว้าหาโอกาสให้ตัวเองนั่นแหละค่ะถ้าอยู่คนเดียวเงียบๆอาจารย์บอกเลยว่าหาคู่ไม่ได้หรอกมันต้องมีการเข้าสังคมถึงจะหาคู่ได้นะคะ โอเคค่ะความรักอาจารย์จะแปลประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะคะในเรื่องของความรัก การเงินการงานโอเคการเรียนก็ถือว่าโดดเด่นค่ะการเรียนก็ประสบความสำเร็จใครน้องๆเพิ่งสอบ เอนทรานซ์อะไรอาจารย์มองว่าติด นะคะติดมีความสุขพ่อแม่ก็ ดีใจด้วยกับอนาคตของบุตรหลานนะคะสำหรับชาวเมษนะถ้าใครมีบุตรมีหลานเนี่ย ลูกๆคุณก็โอเคหรือใครที่ทำงานมีลูกน้องบริวารนะ ลูกน้องคุณดีกับคุณยังจงรักภักดีนะคะมั่นคงกับคุณนั่นเองเชื่อถือได้ไว้ใจได้ไม่โดนโกงจากลูกน้อง ไม่โดนหักหลังจากลูกน้องอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับดวงของชาวราศีเมษทีนี้ไอ้ที่จะเป็นประเด็นเนี่ยอาจารย์จะมองเรื่องของสิ่งลี้ลับ นะคะเหมือน บ้านของชาวราศีเมษเนี่ยหนึ่งนะระวังน้ำรั่วน้ำซึมตรงช่วง ด้าน กลางบ้านมุมขวาก็ได้นะคะแก้นิดหนึ่งนะคะถ้าเรื่องนี้มันจะทำให้ เงินรั่วเก็บไม่อยู่และอาจจะเหมือนดูแล้วมีเหมือนสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะควรที่จะมีโอกาสทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านหน่อยก็ได้นะคะแต่ที่จริงพลังงาน มองว่าที่บ้านก็ไม่ได้ แม้ว่าจะมีพลังงานแปลกๆสิ่งลี้ลับแต่น่าจะเป็น ในแง่ของ ความช่วยเหลือในแง่ของการปกป้องดูแลมากกว่านะคะเพราะว่าตำแหน่ง พันธุเป็นเดอะมูนนะคะอาจารย์เลยมองว่า เป็นลักษณะของ สุนัขยืนเห่าหอนอยู่ นะคะเขาต้องแปลในเรื่องของสิ่งลี้ลับแปลกๆก็ได้นะคะแต่เหมือนถ้าเราทำบุญให้เขานะคะตอนเช้าใส่บาตรเนี่ยอย่างเงี้ยทำบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่อยู่ รอบๆบริเวณบ้านของชาวราศีเมษอ่ะคุณจะได้รับพลังดีๆนะคะเราทำบุญให้เขา เขาได้รับพลังบุญเขาเรียกว่ามีอำนาจอะไรมากขึ้นเขาอาจจะดลบันดาลให้คุณ พูดในแง่ของสิ่งลี้ลับจากดวงนะ ชาวราศีเมษอาจจะปังถูกหวยถูกลอตเตอรี่อะไรเยอะเยอะๆก็ได้นะจากพลังงานลี้ลับเหมือนอาจารย์มองว่าเขาเข้ามาช่วยเหลือ นะคะอาจารย์พูดเฉพาะที่เห็นนะ ไม่เห็นก็ไม่ได้พูดนะคะคือไพ่ใบนี้ค่ะดูก็ได้นะคะยืนยันอยู่ตำแหน่งพันธุค่ะ โอเคค่ะก็ถือว่าดีนะคะไม่มีเกณฑ์ เรื่องของ สุขภาพที่เป็นปัญหาหรือเรื่องของ อุบัติเหตุร้ายแรงอะไรก็ไม่น่าจะมีนะคะถ้าใครมีศัตรูอะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจารย์มองว่าศัตรูก็จะ ไม่ทำอันตรายอะไรชาวราศีเมษได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตำแหน่งศัตรูอาจจะบอกว่าศัตรูเปลี่ยนมาเป็นมิตรก็ได้นะคะเพราะอยู่ตำแหน่งเดียวกันแหละกับตัวตนของชาวราศีเมษ นะคะก็จะแปลได้ประมาณนี้ก็สบายใจได้นะคะช่วงเดือนที่ดี ของชาวราศีเมษครึ่งปีหลังนะคะถ้าอยากลงทุนอยากทำอะไร มองว่าดีที่สุดของชาวราศีเมษก็คือเดือนกรกฎาแล้วก็เดือน ตุลานะคะกรกฎาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเป็นเดือนที่ ปังปัง ปังปังมากๆเลยอะไรทุกเรื่องนะคะ ส่วนเดือนที่ไม่ควรที่จะ ในการลงทุนหรือการติดต่ออะไรที่เพื่อความสำเร็จนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะก็คือเดือนสิงหากับกันยาเลี่ยงนิดหนึ่งค่ะจะทำอะไรก็จะล่าช้านะคะนอกนั้นโอเคมาก นี่ก็คือภาพรวมดวงของชาวราศีเมษปักหลังเอ๊ะโทษทีค่ะ ครึ่งปีหลัง ของ 2564 นะคะขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังก็ประสบความสำเร็จในชีวิตโชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ